สนับสนุนโดย ซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้ม ตราภูเขาทอง คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ้ง น้ำปลาร้าปรุงสุกตราภูเขาทอง แซ่บนัวเข้มข้นรสปลาร้าไทย
สวัสดีค่ะ รับชมทันข่าวช่วงสุดท้าย สิบหกนาฬิกากับดิฉัน นิ้งพรจิริกุลพัวทา นายกรัฐมนตรีขอบคุณทุกหน่วยงานดูแลประชาชนช่วงสงกรานต์หลังผ่าน สี่ วันสถิติอุบัติเหตุลดลงกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ชี้ยังคงมาตรการคุมเข้มในทุกพื้นที่ ตั้งเป้าลดความสูญเสียให้เหลือน้อยที่สุด นายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า นายกรัฐมนตรีได้รับรายงานสถิติการรณรงค์ป้องกันอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลสงกรานต์พบว่าสถิติการเกิดอุบัติเหตุทั้งบาดเจ็บและเสียชีวิตลดลงกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเปรียบเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้ว จึงขอบคุณทุกหน่วยงานที่ดูแลพี่น้องประชาชนในทุกมิติ จนทำให้สถิติลดลง และขอให้ดูแลจนกว่าจะจบเทศกาลสงกรานต์ในแต่ละพื้นที่ซึ่งเมื่อวานนี้เกิดอุบัติเหตุรวม หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ครั้ง เมื่อเปรียบเทียบกับวันที่ สิบสี่ เมษายนปีที่แล้ว เกิดอุบัติเหตุ สามร้อยสิบเจ็ด ครั้ง ลดลง เจ็ดสิบหก ครั้ง ขณะที่ยอดผู้บาดเจ็บมีจำนวน สองร้อยสี่สิบเก้า คน ลดลงจากปีที่แล้ว ซึ่งมีผู้บาดเจ็บ สามร้อยสิบเก้า คน สำหรับยอดผู้เสียชีวิต มีจำนวน สามสิบสี่ ราย ลดลงจากปีก่อน หก ราย ทั้งนี้รัฐบาลยังคงเน้นย้ำมาตรการควบคุมเข้มข้นอย่างต่อเนื่องในทุกพื้นที่พร้อมขอความร่วมมือกับประชาชน ไม่ดื่มแล้วขับ เคารพกฎจราจร เพื่อร่วมกันลดความสูญเสียในช่วงเทศกาลสงกรานต์ และขอให้ตระหนักว่าเพียงเสี้ยววินาทีแห่งความประมาท อาจทำให้เกิดการสูญเสียที่ไม่สามารถย้อนคืนได้ นางสาวทวิดากมลเวชรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร เปิดเผยความคืบหน้าการค้นหาผู้สูญหาย เหตุอาคารสตงถล่มว่าหลังจากเข้าเคลียร์ความสูงของซากอาคารในทุกโซน พบว่าส่วนใหญ่เป็นไปตามแผน แต่พบปัญหาเหล็กเส้นบางจุดที่ขวางทีมกู้ภัย ในการลงไปสำรวจตามโพรงต่างๆ วันนี้จึงได้นำเครื่องจักรตัดเหล็กมาเพิ่มจำนวนหนึ่งคัน เพื่อให้การค้นหาและรื้อถอนมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้กระทรวงมหาดไทยได้เพิ่มวงเงินในการจัดการศพศพละ หนึ่งแสน บาทโดยที่ไม่ต้องพิจารณาว่าเป็นหัวหน้าครอบครัว หรือเป็นผู้หารายได้หลักของครอบครัวหรือไม่ โดยกำหนดจ่ายเงินล็อตแรกสำหรับผู้เสียชีวิตที่ได้รับการรับรองแล้ว ในวันที่ สิบแปด เมษายน ที่กระทรวงมหาดไทย ทำให้ล่าสุดข้อมูลผู้ประสบภัยขณะนี้ หนึ่งร้อยสาม ราย แยกเป็นผู้เสียชีวิตทั้งหมด สี่สิบสี่ คน บาดเจ็บ เก้า คน สูญหาย ห้าสิบ คน
ซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง ซอสปรุงรสฝาเขียว เข้มข้นเข้าเนื้อ เพราะทุกจานมีเรื่องราว
ดึงจนเป็นเส้น บะหมี่ที่มีคุณภาพเส้นต้องเหนียวนุ่ม อร่อยฟิน บะหมี่นายห้างเพ้งความอร่อยในตำนาน
รู้ไหมคะ อาหารธรรมดาธรรมดาใส่อะไรถึงจะอร่อย ไม่ว่าจะผัด จิ้ม เหยาะซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้มตราภูเขาทอง ขวดนี้ขวดเดียวก็เอาอยู่ค่ะ หอมอร่อยทุกเมนู
ลูกชิ้นที่ดีมีคุณภาพเนื้อต้องไม่แข็งไปไม่นิ่มไปกินแล้วอร่อยติดใจ โอ้โห สั่งพิเศษลูกชิ้น คิดถึงลูกชิ้นคิดถึงนายห้างเพ็ง
คุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการข่าวเด่นทันสถานการณ์เวลา สิบแปดนาฬิกาหมดเวลาแล้วนะคะสำหรับทันข่าวในวันนี้กลับมารับชมทันข่าวอีกครั้งในวันพรุ่งนี้เวลา แปดนาฬิกาสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ